เครื่องนี้จะเป็นเครื่องปริ้น Epson L3110 ที่เป็น body ใหม่แบบนี้นะครับ เวลาเราแกะเครื่องด้านหน้าจะมีน็อตนะครับผมเรายก ถอดน็อตเรายกเครื่องขึ้น หาไขควงหรือหาอะไรมาค้ำไว้นะครับ ระวังสแกนเนอร์หลุดนะครับผมสายสแกนเนอร์หลุดระวังนะ ตรงนี้นะครับจำไว้ง่าย ๆ ก็คือปั๊มหมึกอ่ะ คือตัวดูดหมึกตรงนี้ครับ ปั๊มตัวนี้ครับปั๊มหมึกเนี่ยปั๊มหมึกอยู่ฝั่งไหนนะครับ สายหมึกทิ้งมันจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ให้เราต่อหมึกทิ้งออกทางด้านข้างนะครับ อันนี้คือกล่องซับหมึกเห็นไหมครับ เนี่ยคือกล่องผ้าซับหมึกให้เราเตรียมไว้นะครับ สายยางครับสายยางขนาดไหนก็ได้นะที่มันสามารถเสียบเข้าตรงหมึกทิ้งได้นะครับ เห็นไหมปลายหมึกทิ้งนะครับ ให้มันเสียบเข้ารูตรงนี้ได้ สายยางอะไรก็ได้สองขวด ขวดอะไรก็ได้ถ้าเป็นของเราเองนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นแท้งประกอบให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเป็นของลูกค้าเองขวดยาคูขวดอะไรก็ได้แล้วแต่เราใช้ กาวสองหน้าแปะก็ได้แล้วแต่เราการติดไม่ยากนะครับ ขอแค่ให้เราต่อออกมานะ การต่อของผมนะครับ ผมจะเจาะด้านข้างเครื่องนะครับ เจาะด้านข้างเครื่องนะ นี่นะครับ ผมจะเจาะด้านข้างเครื่องตรงนี้นะฮะ มันบางๆนะครับ เราใช้สว่านก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตะปูนะครับเผาไฟร้อนๆนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยเราก็จะต่อ สายเข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหม ฝั่งนี้เราก็เสียบเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ ใช้ cable tie รัดตรงนี้อย่ารัดแรงมากนะครับ เพราะถ้ารัดแน่นมากเนี่ย มันจะหลุดหมึกมาไม่ได้เดี๋ยวสายจะแตกรัดแค่พออยู่นะครับผม เราใส่ cable tie รัดนะ ตามจริงถ้าเป็นเครื่องของลูกค้าเองนะ ถ้าเราจะทำแค่นี้นะครับ ขวดเดี๋ยวเราวางไว้กับโต๊ะก็ได้ไม่ต้องติดก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เรานะครับผมเนี่ยตามจริงมันต่อแค่นี้มันก็เสร็จแล้วนะเราก็ใส่ขวดแบบนี้ เอาวางไว้ก็ได้นะครับ เอาวางไว้ข้างๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรากลัวมันหก อาจจะต้องใช้กาวสองหน้าแปะเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะยึดนะครับตัว cable tie รัดไว้นะ ฝาตรงนี้ผมจะถอดออกนะครับ ตามจริงการต่อหมึกทิ้งอ่ะมันไม่ผิดทุกคนต่อแบบไหนก็ได้ ให้สายหมึกมันเดินออกมาทางด้านหลังได้นะครับ อันนี้คือผ้าซับหมึกของลูกค้านะ ปกติเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนผ้าซับหมึกนะครับ ที่เขาฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มก็คือ ตัว ROM นะครับ หรือชิปที่บอร์ดเนี่ยเขาจะตั้งค่าไว้ พอเราปริ้นถึงจำนวนหรือใช้งานถึงจำนวนที่เครื่องเขาตั้งค่าไว้เครื่องจะฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มเพื่อที่จะให้เรามาเปลี่ยนกล่องผ้าตัวนี้ครับ เขาถึงล็อกเครื่องไว้ ถ้าเราไม่ทำการเปลี่ยนผ้าแล้วเราใช้โปรแกรมปลดล็อกอย่างเดียวไอ้หมึกเสียเนี่ย มันจะไหลล้นแล้วเข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องช็อตเสียหายเขาก็เลยมีจำนวนตั้งค่าไว้ แต่ตรงนี้เราจะประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราไม่อยากจะเปลี่ยนผ้านะครับ เราก็จะให้เขาต่อมาทิ้งข้างนอกนะครับ แต่เครื่องก็จะฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มเหมือนเดิมนะ แต่ครั้งต่อไปเราแค่ใช้โปรแกรมปลดล็อกนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ ตัวสว่านเจาะแล้วเอา cable tie รัดเอานะ ผมจะติดไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องของลูกค้าผมจะใช้ cable tie รัดแบบนี้เห็นไหมครับเจาะรูด้านข้างแล้วก็รัดแบบนี้นะ เอาสายต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดแบบนี้นะเราจะได้ ตัวหมึกทิ้งออกมาทิ้งข้างนอกแบบนี้นะครับสายเนี่ยอย่าให้ยาวมากเอาแค่เสียบลงรูพอดีแบบนี้ก็พอนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับต่อไม่ยากนะเราสามารถต่อเองได้นะครับแต่ถ้าเป็นของลูกค้าเองขวดตรงนี้แล้วแต่เรานะครับต่อยังไงไม่มีผิดครับการซ่อมมิเตอร์ถ้าเป็นเครื่องเราเองนะครับแต่ถ้าเป็นของลูกค้าเราก็ต้องทำให้สวยงามนะแบบนี้นะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ที่ทิ้งหมึกมันจะไม่ทิ้งในเครื่องแล้วเราจะทิ้งข้างนอกนะครับพอมันเต็มเราก็ใช้สลิงดูดทิ้งนะเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหมึกทิ้งมันจะไหลมาทิ้งด้านหลังได้หรือเปล่าเราต้องเช็คด้วยนะครับตอนเราต่อหมึกทิ้งนะเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คเราจะไม่รู้ว่าหมึกมันไหลมาทิ้งด้านหลังได้ไหมนะครับบางทีเรารัดสายตรงนี้มันแน่นไปนะ วิธีนี้จะดีเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าซับหมึกนะครับใช้แค่โปรแกรมปลดล็อกบอร์ดนะเราสามารถทำเองได้แต่ถ้าใครไม่กล้าทำหรือไม่ชำนาญยกไปให้ร้านทำให้นะครับถ้าไม่ชำนาญถ้าลังเลก็อย่าไปทำเองเดี๋ยวเครื่องจะเสียหายนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้หมึกทิ้งก็ไหลมาทิ้งข้างหลังแล้วเห็นไหมครับ จากที่แต่ก่อนมาทิ้งในเครื่องนะครับเขาก็จะไหลมาทิ้งทางด้านหลังแบบนี้นะ พอมันจะเต็มเราก็จะมองเห็นเราก็ดูดทิ้งได้ส่วนเวลาเครื่องฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มเราก็ใช้โปรแกรมปลดล็อกเอานะครับอันนี้คือวิธี ต่อหมึกทิ้งออกข้างนอกปรินเตอร์ Epson นะครับผมทุกรุ่นนะ ปั๊มหมึกนะครับปั๊มตัวเนี้ยปั๊มอยู่ฝั่งไหนนะครับหมึกทิ้งมันจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับให้ติดตั้งฝั่งนั้นเพราะสายมันจะอยู่ฝั่งนั้นนะ นี่นะครับหมึกก็จะไหลมาตามสายมาทิ้งทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยไม่ยุ่งยากนะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ